คนดูวัวดูวัว วัวชั้นสูง ดูวัวชั้นสูงเห็นไหม ยืนอยู่บน <laughs> ดูดู ชั้นสูง อยู่บนต้นไม้ ต้องแบบนี้แหละนะคะ นี่คือเขานี่คือเขานะคะ ลูกแก้วของแม่ ลูกแก้วปิ้งไก่ไอ้ใหญ่ๆเป็นไง ที่เตี้ยๆเนี่ย แต่พื้นๆนี่ไม่อยู่นู่นขึ้นไปอยู่บนนู้น <laughs> เป็นยังไงบอกแล้ว เป็นยังไงลูกวัวหัวสูงไงไม่ใช่สูงแค่วัว ไม่ใช่สูงแค่หัว สูงทั้งตัว <laughs> แจ๋วมากเลยลูกแก้ว อย่างเงี้ยถูกใจ เต็มคาราเบล แม่ได้อารมณ์จริงลูกแก้วเอ้ย นี่ อะไรด่างๆอยู่บนต้นไม้ปะฮะ อะไรด่างๆอยู่บนที่สูงๆวะฮะ ลูกแก้วไอ้ใหญ่ๆมันมีอะไรกินอ่ะลูกบนนั้นนะแม่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยกินใบไม้เหรอะคะอ๋อกินใบไม้ถึงปะล่ะ ถึงปะ ถึงปะเดี๋ยวแม่ให้เก็บผักให้กิน แม่ให้เก็บผักให้แม่หน่อยเก็บผักกระโดนให้แม่หน่อยไอ้ยาวัวกระโดนเก็บผักกระโดนไอ้ยา <laughs> ไอ้ยาฟันงงฟันงาฟันงงฟันงา แม่อย่าขึ้นมานะแม่ฟันงงฟันงาฟันงงถึงไหมลูกถึงไหม แม่เอาให้ได้ไหมล่ะให้แม่ดูดิแม่เอาให้ได้ไหม ไอ้แม่เอาให้หน่อยดิอยากกินนี่กินไม่ถึงนี่ โดดเลยลูกโดดฮึบฮึบ <laughs> ไอ้ลูกแก้วดูได้เลยถึงไหมลูกโอ้ยมันกินได้เว้ยถึงจะเตี้ยแต่มีตัวช่วยนะเฮ้ยอันนี้ต้นข่อย เนี่ยนะ เนี่ยทุกคนอันนี้คือต้นข่อย วัวมันจะกินใบข่อยไหม เดี๋ยวแม่ลุงลองหักดูซิว่าเขาจะกินไหม ใบข่อยแก้วกินใบข่อยป่ะลูก แม่ดึงใบข่อยให้สิ เอาไหมใบข่อยอ่ะกินป่ะหนูกินเป็นป่ะใบข่อย มันจะสาก มันจะสากฟันหรือเปล่าอันนี้อ่ะกินไหม เฮ้ยลูกแก้วกินใบข่อยอ่ะทุกคน ลูกแก้วกินใบข่อยได้อย่ากินมือแม่ก็แล้วกัน อ่ะอันนี้อ่ะแม่เอาเตี้ยๆให้ มือแม่กินไม่ได้นะ ใบข่อยได้แต่มือแม่ห้ามนะจ๊ะ เฮ้ยมันสากลิ้นนะลูกแก้วมันคือใบข่อย เขาเอาไป เคยได้ยินว่าเขาเอาไปรูดเมือกปลาไหล ลูกแก้วกินเหรอคะลูก นี่ต้นข่อยนะเนี่ย มันสากจะตายลูกแก้ว แม่ไอ้วัวเตี้ยนี่มันเจ๋งจริงเลย อันนี้เล็กๆอย่ากินมือแม่นะจ๊ะ ลูกแก้วเอ้ย โอ้โหเป็นยังไง โอ้โห <laughs> อ่าไม่ไหวแล้วแม่ปล่อยแล้วมันสูงเกินไปแล้วมันสากมือ ใบข่อยมันสากมือมากลงมาเถอะ หญ้ามันไม่มีกินนะทุกคนช่วงนี้มันหน้ามันเดือนกุมภาเนาะ หญ้ามันไม่มี ลูกแก้วก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เนี่ยไปหาใบไม้กินลูกแก้วลงมาเถอะลูก <laughs> เดี๋ยวมันตก ท้องอยู่เนี่ยลงมาลงมาไปหากินข้างล่าง วัวหัวสูงไง เพื่อนๆก็เข้าป่าไปแล้ว อ่ะไปนี่ มีรังมดแดงมีอะไรด้วยอ่ะลูกแก้วอยู่ตรงนั้นก่อนนี่ดู มีรังมดแดงน้อยด้วย นี่รังมดแดงน้อย รังเก่ามั้ง ไม่มีตัวมดแดงมีแต่รังเปล่าๆตามขาวยืนพักผ่อนอยู่ตรงนู้นแม่หากินแล้ววันนี้มันเหมือนฝนจะตกอะทุกคน วันนี้เหมือนฝนจะตก <laughs> แอบดูก้นลูกแก้วให้ให้ คนอื่นไปข้างนอกแล้วมั้ง เอามาลูกแก้วลงมาเดี๋ยวแม่ไปดูคนอื่นก่อนนะจ๊ะไปแล้ว